วัดแห่งนี้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยศรัทธามากว่าพันปี การดำรงอยู่ของวัดแห่งนี้ไม่ได้ยืนหยัดด้วยวิถีใดวิถีหนึ่ง แต่เป็นการอยู่ร่วมกันของพุทธ พราหมณ์ และผี สามวิถีที่ไม่เคยกลืนกินกัน แต่กลับส่งเสริมให้ศรัทธาแข็งแกร่ง ยิ่งใหญ่ และลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม
จะบอกว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากจากการที่เขามาถวายพวงมาลัยเป็นล้านๆพวงนะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะองค์ใหญ่มากเนี่ยครับ สาธุสาธุ อันนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ แต่ว่าฝนน้ำมนต์ตกฉ่ำดูสิ กลับขึ้นรถไม่ได้นะกับไฟห้าโมงเย็น <laughs> เดี๋ยวต้องรีบกลับนะฮะ
ความศักดิ์สิทธิ์มนต์ขลังเกิดจากพลังประวัติศาสตร์หลายยุคสมัยที่หลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียว ณ ที่นี่วัดพระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากอิ่มข้าวกลางวันกันแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่กันแล้วนะฮะ แน่นอนว่าเมื่อเรามาถึงใจกลางล้านนาแล้วเนี่ย เราต้องมาไหว้พระธาตุดอยคำนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้การเดินทางกลับกรุงเทพของพี่เอกและชาวคณะปลอดภัย และขอพรให้เหล่าแฟนๆของพี่ eakbudder นะครับ โชคดีมีชัยกันทั่วหน้าเลยนะฮะ และจะบอกว่าวัดนี้นะครับมีเรื่องเล่าเชิงตำนานเยอะมาก ไม่ใช่แค่ขอหวยแล้วถูกนะฮะ และถ้าเกิดอยากจะฟังว่าเรื่องเล่าเป็นยังไงถ้าอยากจะฟังนะฮะชาวพี่ eakbudder นะครับ รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ช่องพี่ eakbudder ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังไปไปเจอกันนะครับ
ถึงแล้วนะครับ สวัสดีกันในรอบนะอาจจะเป็นคลิปใหม่อีกหนึ่งคลิปเลยนะ เพราะว่าพี่เอกจะแวะไหว้พระนะครับ ก่อนกลับบ้านนะฮะ ก็เดี๋ยวจะแวะพระธาตุดอยคำนะฮะ จะบอกว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากจากการที่เขามาถวายพวงมาลัยเป็นล้านๆพวงนะซึ่งสมัยก่อนเราก็ดังขึ้นมาแบบมากมายนะครับ แล้วก็เรามาถึงกันประมาณสัก บ่ายสองแล้วมั้ยเนาะฝนก็กำลังจะตกนะครับ ก่อนที่จะไปเยี่ยมชมกันนะว่าตอนนี้ที่เอกมาหลายรอบแล้วแต่รอบนี้นะ คือ เขาบูรณะปรับปรุงไปแบบสวยงามมากๆนะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวจะไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากช่องพี่ eakbudder นะฮะ ในทุกๆ channel เลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เอกด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมกัน แล้วไปทำบุญกันนะครับ โอเค
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
วัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับประวัติศาสตร์เนี่ย
ถือเป็นวัตถุมงคล ทรงคุณค่า
มีอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีนะฮะ เดี๋ยวจะใส่อินโฟไว้นะครับ สร้างตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีนะฮะ แล้วก็ ก็จะเป็นวัดโบราณนะครับ และที่มีชื่อเสียงมาก็คือเรื่องสายมูซื้อหวยถูกนะฮะ แล้วก็มาบนบานศาลกล่าว แล้วก็มีพระสงฆ์กรไม่ใช่พระสงฆ์กร ผู้คนมา บนบานศาลกล่าวเยอะมาก เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ไป
เพื่อเป็นสิริมงคล
แต่ตอนนี้นะ
เสริมวาสนาและความเจริญในชีวิต
เขาค่อนข้างจัดระเบียบดีนะฮะไม่มีแผงขายหวยวุ่นวาย
เชื่อกันว่าการร่วมทำบุญกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วที่มีใหม่คือนู่นดู
จะนำพาความสำเร็จโชคลาภและความร่มเย็นมาสู่ชีวิตความรุ่งเรือง
องค์ใหญ่มาก นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะองค์ใหญ่มากเนี่ยครับ
สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญกองละห้าร้อยบาทหากร่วมทำบุญหรือสามารถทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้เช่น
สาธุสาธุ แล้วก็นี่ พระพุทธรูปหลวงพ่อพูดได้นะครับ องค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ
นอกจากนี้ยังสามารถร่วมทำบุญ
ตามสไตล์พี่เอกนะฮะเวลาขอพรนะชอบพระองค์ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยครับ
ผ้าประจำวันเกิด โดยเขียนชื่อ
ให้ชีวิตมั่นคงนะฮะ
นามสกุล
มีจิตใจที่มั่นคงนะครับ
และวันเดือนปีเกิด
ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดครับจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะจ๊ะ
ลงไปในสีผ้าประจำวัน ผืนละห้าสิบบาท พระธาตุดอยคำได้จัดทำปฏิทินปีใหม่ เชิญบูชาเอาไปติดฝาบ้านร่วมทำบุญบูชาฉบับละห้าสิบบาท รีบบูชาด่วนเพราะมีจำนวนจำกัดขอเชิญทุกท่านที่มาถึงแล้วรีบไปบูชากันด่วนทางวัดพระธาตุดอยคำ ได้จัดทำปฏิทินปีใหม่ เชิญบูชาเอาไปติดฝาบ้าน
จะบอกว่า
ร่วมทำบุญบูชา
องค์ใหญ่มาก
ฉบับละห้าสิบบาท
สีทองอลามนะฮะ
รีบบูชาด่วนเพราะมีจำนวนจำกัด
ก็ขอพรให้ลูกช่องนะฮะลูกช่องนะไม่ใช่ลูกค้านะฮะ
ขอเชิญทุกท่านที่มาถึงแล้ว รีบไปบูชากันด่วน
ก็มีชีวิตที่มั่นคงร่ำรวยเงินทองนะฮะ
ได้ที่เจ้าหน้าที่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวไปไฮไลท์ข้างในนะครับข้างในจะค่อนข้างจะไฮไลท์นิดนึง
ภายในวัดพระธาตุดอยคำครับ
วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะครับมีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราชนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ในยุคอาณาจักรหริภุญชัย หรือจังหวัดลำพูนในปัจจุบันนั่นเองนะครับก่อนที่จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในเวลาต่อมา แต่ศรัทธาของที่นี่นะฮะไม่ได้มีเพียงแค่พุทธศาสนาเท่านั้นนะเพราะผืนดอยแห่งนี้เนี่ยเคยเชื่อว่าเป็นถิ่นของตำนานอันมืดมนและน่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของล้านนา นั่นก็คือปู่แสะย่าแสะนั่นเองตำนานบอกว่านะฮะปู่แสะย่าแสะคือยักษ์คู่หนึ่งอาศัยอยู่บนดอยคำก่อนอาณาจักรใดจะผงาดขึ้นมาคนโบราณเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยต้องการเครื่องบูชาเป็นเลือดเนื้อมนุษย์จนเกิดพิธีที่เรียกว่าเลี้ยงดงซึ่งเป็นพิธีเซ่นสังเวยเชือดกระบือทั้งตัวถวายให้เจ้าป่าคือปู่แสะย่าแสะโดยมีร่างทรงประทับนะครับแล้วดื่มกินเนื้อและของเหลวสีแดงน้องควายสดๆเป็นพิธีกรรมที่ทำเพื่อแลกความสงบของพื้นป่าและความปลอดภัยของหมู่บ้านโดยรอบดอยแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับนักประวัติศาสตร์จำนวนไม่น้อยนะฮะมองว่ายักษ์ในตำนานนี้อาจไม่ใช่ปีศาจเหนือธรรมชาติหากเป็นการอุปมาถึงชาวลัวชนพื้นเมืองดั้งเดิมในลุ่มน้ำกกและลุ่มน้ำปิงผู้เคยครอบครองผืนดินล้านนาก่อนที่ชาวหริภุญชัยและชาวไทยยวนนะฮะจะเข้ามาตั้งอำนาจ ลัวเป็นชนเผ่าที่แข็งแกร่งดุเดือด และรู้จักภูเขาอย่างทะลุปุโปร่งสำหรับคนภายนอกนะฮะพวกเขาอาจถูกมองว่าเป็นพวกป่าเถื่อนดุร้าย แต่ความจริงแล้วนะครับนั่นเป็นเพียงการตีความของผู้ชนะในประวัติศาสตร์ การเรียกพวกเขาว่ายักษ์เนี่ยอาจเป็นวิธีลดทอนความชอบธรรมของชนพื้นเมือง เพื่อเปิดทางให้รัฐใหม่อย่างหริภุญชัยและล้านนา สถาปนาอำนาจของตนได้ง่ายขึ้น
แต่ก่อนก็จะมีแค่แบบทางเข้าประมาณนี้ แต่วันนี้โชคดีมากเลยนะเพราะว่า
หลังจากนั้น กล่าวเชิญอธิษฐานว่า
แดดไม่ร้อน <laughs> ปกติแดดฉ่ำ
ข้าพเจ้าชื่อนี้
เดินเข้าถือร้อนเหงื่อแตกนะ
นามสกุล มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอให้ช่วยข้าพเจ้าเรื่อง ขอพรให้ชัดเจนตามต้องการ แล้วกล่าวว่า ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ช่วยให้ข้าพเจ้าสำเร็จได้เลย หากข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะนำดอกมะลิห้าสิบพวงขึ้นไปมาถวาย หรือหากต้องการกำหนดจำนวนอื่น ก็สามารถบอกกับหลวงพ่อได้เมื่อพรสำเร็จตามที่อธิษฐานไว้ ให้นำดอกมะลิมาแก้บนโดยจุดธูปสามดอกแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าชวนทุกท่านได้นำร่วมกราบสักการะ องค์ท้าวเวสสุวรรณขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อเสริมสิริมงคล เสริมโชคมหัศจรรย์
อันนี้นะฮะที่ที่กราบไหว้เมื่อสักครู่นี้ครับก็คือองค์พระพระนางเจ้าจามเทวีนะครับ
จึงขอเชิญชวนทุกท่านท่าน ได้กราบขอพรต่อองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ซึ่งเป็นผู้สร้างสถานที่แห่งนี้วัดที่นี่ขึ้นมานะครับแล้วก็
อย่าพลาดโอกาสแห่งสิริมงคล
สืบต่อกันมาจนทุกวันนี้ครับก็เป็นผู้เริ่มผู้ริเริ่มเลยนะครับ
ขอเชิญร่วมบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เดี๋ยวใส่ประวัติท่านไว้นะครับ
วัตถุมงคลที่ทางวัดพระธาตุดอยคำ จัดสร้างขึ้น เหนี่ยวจิตใจ
แต่จะถือว่าคนไม่ได้แน่นมากนะเพราะเคยปกติคนจะแน่นกว่านี้นะครับ
เสริมพลังศรัทธา และเป็นสิ่งเตือนใจให้ระลึกถึงความดีงาม ท่านสามารถพกเหรียญติดตัว หรือแขวนไว้กับตนเองและตั้งจิตอธิษฐานกับเหรียญได้ทุกวัน เช่น วันนี้ข้าพเจ้าค้าขายขอให้สุข
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้กัน
ขอเชิญทุกท่านที่มาถึงแล้วรีบไปบูชากัน
อันนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ แต่ว่าฝนน้ำมนต์ตกฉ่ำดูสิ กลับขึ้นรถไม่ได้นะกับไฟห้าโมงเย็น <laughs> เดี๋ยวต้องรีบกลับนะฮะ ก็จริงๆพี่เอกมีความรู้เยอะมากนะฮะ เพราะที่เนี่ยประวัติศาสตร์แบบยาวนานมาก เดี๋ยวพี่เอกจะให้ความรู้ใส่ไว้ในอินโฟน่าจะเห็นกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว ก็ขอพรเผื่อทุกท่านแล้วนะฮะ ก็คิดสิ่งอะไรก็สมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ให้พี่เอกไปที่ไหนนะฮะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ eakbudder นะฮะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้ง เมื่อไหร่ก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วเจอกันนะครับ มีความสุขทุกคนนะครับ บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมนะฮะ ออกไปใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองต้องการด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ศาสนาประวัติศาสตร์และการเมือง มีรากเหง้าเป็นเนื้อเดียวกันอย่างแยกไม่ออก แต่เหนือสิ่งอื่นใด แก่นของสามสิ่งนี้นะฮะก็มีจุดร่วมกันนั่นก็คือ การดำรงอยู่ด้วยศีลและการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีสันติ เพียงแค่ยึดถือสิ่งเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะศาสนาใด ความเชื่ออะไร โลกก็สันติสุขได้ทั้งนั้น คลิปนี้นะฮะก็ถือโอกาสปิดซีรีส์เชียงใหม่ไว้ที่นี่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้า หากอยากรู้ว่าพี่เอกนะฮะจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องพี่เอกบัดเดอร์นะฮะพี่เอกบัดเดอร์นะกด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 นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เอกนะครับและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะพี่เอกต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้รับชมลูกค้าทุกคนทุกท่านนะที่รับชมวิดีโอในการติดตามในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้า
ที่รับชมวิดีโอและการติดตามวันนี้ขอแค่นี้
ที่รับชมวิดีโอและติดตามในวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้า สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยร่ำรวยเงินทอง และพี่เอกก็จะบินกลับกรุงเทพก่อนนะครับ เราเจอกันนะครับ บ๊ายบาย